วันนี้เรามากันที่หมู่บ้านญี่ปุ่น แต่ใครจะไปคิดว่าในอยุธยาแบบนี้จะมีหมู่บ้านญี่ปุ่นซ่อนอยู่ เอาละยืดขากล้องแล้วไปเที่ยวกัน มาแล้ว สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา มากันที่อยุธยาครับ แต่ว่าเรามากันที่หมู่บ้านญี่ปุ่นครับ หมู่บ้านญี่ปุ่นนี้เป็นหมู่บ้านที่แบบ เป็นประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะที่คนญี่ปุ่นเขาเข้ามาอยู่ ที่ ประเทศไทยสมัยกรุงศรีอยุธยานะ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวเราจะ
ประวัติ
ไป หาข้อมูลกันนะครับ ก็มีแบบเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นนะ หมู่บ้านญี่ปุ่นที่กรุงศรีอยุธยานะ เป็นเหมือนเป็นหมู่บ้าน ที่กรุงศรีอยุธยาปรากฏชัดเจนในแผนที่หลักฐานนี้ยืนยันว่า ครั้งหนึ่งนะครับ เคยมีชาวญี่ปุ่นที่กรุงศรีอยุธยาอยู่จริงนะครับผม ก็ เป็นประวัติคร่าวๆครับโอ้เขาตกแต่งมาได้น่ารักนะ แต่เราก็มีข้อตกลงกันนะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะ เวลาที่เขาแบบจะฉายเป็นแบบเป็นวิดีทัศน์อะไรในพิพิธภัณฑ์เราจะถ่ายไม่ได้นะครับ ทุกคน เราจะถ่ายได้เฉพาะที่เป็นโซนความรู้นะครับ
มันติดแม่น้ำนั่นเรือ
โอ้มีเรือด้วย
เรือมันกำลังขนอยู่
ไม่รู้แม่น้ำอะไรนะ แม่น้ำป่าสักหรือแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาแน่เลย ไปดูกันดีกว่า พื้นลื่น มีเรืออยู่ด้วย ตรงนี้ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทุกคน ก็คือแบบ เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ
ว้าว
โอ้สวยดีเนาะ เป็นบรรยากาศแบบแปลกใหม่นะคะ ตรงนี้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน จริงๆที่นี่เขามีแบบ เป็นชุดยูกาตะให้เช่าด้วยนะครับทุกคนเผื่อใครอยากแต่งนะ แต่ผมไม่อยากแต่ง โอเค ตรงนี้มีสะพานด้วย ก็คือจะเป็นธีมญี่ปุ่น นี่ ประมาณนี้เลย นะ ชอบมากนะ เลย
สวยมาก ออกตาเสร็จ
น่ะในแผนที่ที่เป็นตัว H คือหมู่บ้านชาวโปรตุเกส
ไม่นะ
นะ
กองสตังค์อะไร
เนี่ยตัว I เป็นกลุ่มเยซูอิตในหมู่บ้านโปรตุเกสเห็นไหมตัว K ในแผนที่เดี๋ยวเราต้องดูตรงไหนตัว K ก็จะเป็น บ้านฮอลันดาแล้วก็มีบ้านชาวญี่ปุ่นเนี่ยบริเวณนี้เห็นไหม เนี่ยมีหลาย
ใช่ นี่คือหมู่บ้านญี่ปุ่นนะ
เห็นไหมเขาทำแผนที่เอาไว้ คนเนี้ยเขาไปเขียนเล่าเหมือนเขาไปเข้ามา
ใช่ อันนี้คือเป็นแผนที่กรุงศรีอยุธยาในจดหมายเหตุเดอลารูแบร์นะครับ
แล้วเขาก็
ฉบับภาษาอังกฤษพิมพ์ที่กรุงลอนดอน ในพ.ศ. 22236 นะครับ ก็เป็น ราชทูตฝรั่งเศส ซึ่ง พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับ ทรง ส่งมาเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับอยุธยานะครับ ในสมัย
เขาก็เขียนเอาไว้
ก่อนเนาะ
เขามาเที่ยวมาเป็นทูต
ก็ โอเค เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้เข้าไป
ล่องเรือมาจากญี่ปุ่นมาจอดตรงนี้
ที่ นิทรรศการที่เป็นเกี่ยวกับหมู่บ้านญี่ปุ่นเนาะ เราก็ได้เข้าไปดูแล้วนะครับ ก็ได้ความรู้ต่างๆเยอะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ได้รู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ มีความสัมพันธ์ทางการค้ากับ ประเทศไทยด้วยอ้อแต่ตอนนี้วิวแม่น้ำสวยแล้วก็มีผักตบชวาลอยมากอหนึ่ง โอเค จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่มันมี2ตึกนะคะทุกคน มันจะมีนิทรรศการอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราพาไปดู ไม่รู้ถ่ายได้ไหม ก็ที่นี่ ก็จะมีเป็นวิดีทัศน์นะคะทุกคน แต่ว่าเราเอากล้องเข้าไปถ่ายไม่ได้นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นเรา เรือต่างๆนะครับ นะ มีเรือ
นี่ไงเขามีบอกโอ้นี่เรือ
มีบอกด้วยนะ
ธงชาติ ถ้าเรือไทย
ก็มีเรือสำเภาของไทย เรือสำเภาญี่ปุ่น เรือสำเภาของจีนนะ แล้วก็มีเรือแบบเรือกำปั่นของโปรตุเกสนะครับ แล้วก็ของประเทศ ฮอลลันดา แล้วก็ ของ ประเทศอันนี้ มักกะสัน เฮ้ย มักกะสัน บ้านเราปะ เราปะล้อเล่นล้อเล่น อันนี้น่าจะประเทศอินโดมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ ตรงนี้นะทุกคนมันก็จะเป็นแผนที่ของแบบของอยุธยานะทุกคน แล้วก็จะมีแบบหมู่บ้านญี่ปุ่นด้วยนะจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่จะมีพวกแบบของโบราณอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะ ก็จะเป็นแบบเป็นพิพิธภัณฑ์นะตรงนี้ก็จะมีเป็นแผนที่ของชาวญี่ปุ่นนะคะ ก็ที่เขาเดินทางมาที่กรุงศรีอยุธยานะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจก็ลองไปเสิร์ชดูได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางการเดินเรือนะคะ เส้นสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเส้นระหว่างพระนครศรีอยุธยากับประเทศซีกโลกตะวันตกนะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับที่จะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นระหว่างพระนครศรีอยุธยากับ ชวามาลายูนะครับ ส่วนเส้นนี้ก็ไปญี่ปุ่นนะครับ เส้นสีเหลืองๆเนาะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะมีของเก่าๆ เฮ้ยแม่ครับ มาดูนี่หน่อย เฮ้ย ไปดูนี่ มาดูนี่เร็ว นี่ ตรงนี้เห็นไหม มีมันแบบ เป็นของแบบของโบราณโบราณนะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น น่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาละมั้ง แบบสมัยก่อนเลย ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบเป็นลายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเฮ้ยนี่ไง พัดญี่ปุ่นพัดญี่ปุ่นทุกคน ตรงนี้เป็นพัดญี่ปุ่นนะอันนี้ต้นตำรับเลยหรือเปล่าไม่รู้ แต่พัดญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะทำมาจากแบบกระดาษนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่แบบกรุงศรีอยุธยาเลยประมาณนั้นนะครับ นี่ดูนี่ดิ ตรงนี้เป็นแบบรับอิทธิพลจากเหล้าไทย ใช้ข้าวไทยในการผลิต โอ้นะครับ
อะไรอะเหล้าโถเหล้า
ใช่เป็นโถเหล้า <laughs> อุ้ยก็ตรงนี้จะมีเป็นแผนที่ของกรุงศรีอยุธยานะ นี่เรายังไม่ได้อ่านตรงนี้ทีนะ ที่มันเป็นแบบอันนี้เนาะ ตรงนี้เป็นแบบเป็นแผนที่กรุงศรีอยุธยานะ นี่ เป็นแผนที่กรุงศรีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เฮ้ยดีอ่ะ ตรงนี้น้องชอบมากเลย ก็เป็นเหมือนเป็นแบบ เป็นสินค้าส่งออกครับทุกคน นี่เขาควายใช้ทำเครื่องยาอะไรประมาณนั้นนะทุกคน โอเค และนี่ก็คือการเที่ยวสวนที่เป็นแบบเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่น ก็จบลงแค่นี้นะครับ เป็น EP สั้นๆนะ แต่ว่าก็รู้สึกสนุกนะครับ เหมือนเราได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นในประเทศไทยเลยนะ แต่ตอนนี้คืออยากกินไอติม นี่เด็กอยากกินไอติม
ก็ไอติมหนึ่ง
โอเค เมื่อมีเด็กอยากกินไอติม ไอติมนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะแค่อยากกินเฉยๆอ่ะ แล้วก็นี่ก็คือคลิปของ การมาเที่ยวอยุธยาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนี่ย อย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่งเอาไว้ด้านล่างด้วยนะครับผม มันจะได้แจ้งเตือนเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ